ายฝากที่ไหนมั่นใจปลอดภัยได้ว่าไม่มีปัญหาเรื่องของการขยายสัญญาขายฝากเลือกที่แลนฟลอนได้เลยค่ะวันนี้มาอัปเดตเคสอีกแล้วนะคะเราไปทําขยายสัญญาขายฝากกันกับเคสที่แถวย่านสายไหม่นั่นเองค่ะเคสนี้นะคะลูกค้าเนี่ยทำการขายฝากกับเรามาแล้วครบ1ปีค่ะแล้วลูกค้าก็ยังไม่มีความพร้อมในการที่จะ ไขถอนก็มาขอแลนฟลอรในการขยายสัญญาขายฝากค่ะซึ่งก็ไม่มีปัญหานั่นเองค่ะเราก็ไปขยายสัญญาขายฝากมาให้ลูกค้านะคะนี่เลยนี่นะคะสดๆร้อนๆนะคะเคสวันนี้นะคะไปขยายสัญญาขายฝากให้ลูกค้ามาล่าสุดเลยค่ะดังนั้นแล้วสําหรับใครที่ต้องการทํำขายฝากนะคะ เลือกขายฝากกับทางแลนฟลอรนนะคะมั่นใจได้ว่าสามารถต่ออายุสัญญาขายฝากได้ตลอดนั่นเองค่ะไม่ต้องมีปัญหากลัวว่าจะโดนยึดทรัพย์แล้วก็ไม่ต้องมีปัญหากังวลว่าจะไปทําขายฝากกับนายทุนที่ไม่เป็นธรรมเลือกที่แลนฟลอรนมั่นใจได้ว่าปลอดภัยหายห่วงดังนั้นแล้วมั่นใจได้ว่าเลือกขายฝากผ่านแลนฟลอรนไม่ผิดหวังแนะนาค่ะการันตี